กับการแสดงจากน้องๆโรงเรียนกันตังพิทยากร
หอการค้าแฟร์ at ตรังครั้งที่ห้า ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน พิธีเปิดงานในวันนี้ หอการค้าจังหวัดตรัง
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานหอการค้าแฟร์ at ตรังครั้งที่ห้าในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานการจัดงานนะครับ แสดงถึงเจตนารมณ์อันดีของคณะกรรมการจัด งานหอการค้าแฟร์ at ตรังครั้งที่ห้านะครับ ซึ่ง ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่จัดต่อเนื่องมานะครับถึงครั้งที่ห้านะครับ ที่ต้องการสนับสนุน ผู้ผลิตผู้ประกอบการ ให้มีเพิ่มช่องทางการตลาดมีเวทีนะครับ ให้กับการจำหน่ายการประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการของตนเองนะครับรวมทั้งนี้นะครับคงไม่ใช่สินค้าบริการอย่างเดียว แล้วก็รวมถึงผลผลิตทางด้านการเกษตรอาหารผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้าทางเลือกอื่นๆด้วยนะครับ หอการค้าเกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มของนักธุรกิจเพื่อดำเนินงานด้านส่งเสริมการค้าและพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าถ้าหวังพึ่งพาภาครัฐ
ขันประกวดวงดนตรีในวันสุดท้ายด้วยครับ
ค่ะและกิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้
สี่สามสองหนึ่ง และนี่คือการตีกลองให้ก้องกังวานและเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัย และเป็นการลืมเชื่อ นี่คือสายใยแห่งการร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกันจากภาครัฐและภา เอกชนขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
เปิดขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานหอการค้าแฟร์ at ตรังครั้งที่ห้าค่ะ
เอาละครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ และนี่คือการร่วมมือร่วมใจอย่างแท้จริงที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้
ถึงครั้งที่ห้านะครับก็คาดหวังว่าใน ปีต่อไปรวมถึง ในช่วงระยะเวลาระหว่างปีท่านอาจจะมีกิจกรรมในลักษณะมิติของส่งเสริมการค้าหรือในรูปแบบอื่นนะครับก็ขอให้มีอย่างต่อเนื่อง
นะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็มีขนมคุณควันด้วยนะครับ